สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนเดิม มากับความเซ็กซี่นะวันนี้ วันนี้จะขอมาเปิดจิตเปิดใจคนที่เพื่อนๆนึกถึงละกันนะคะ ที่เขาเงียบหายไปจริงๆแล้วเขามีเหตุผลอะไรอยู่ เรามาเปิดเหตุผลของเขาที่เขาไม่ยอมบอกเราที่เขาไม่ยอมพูดกับเราดีกว่านะคะ โอเค ถ้าประมาณนี้ก็ไปด้วยกันนะจ๊ะ เขาผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและก็เพื่อนๆที่มาถามถึงคนคนนั้น และก็ขอเปิดจิตเปิดใจของคนคนนั้นว่าที่เงียบหายไปที่นิ่งๆอยู่ที่ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกอะไรเลย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ เพราะอะไรเหตุผลคืออะไรเมื่อเขาไม่พูดกับเรา เราก็ต้องมาเปิดไพ่นี่แหละ เพื่อจะได้รู้หาคำตอบกันนะคะ โอเค เดี๋ยวข้าวปุ้นขอเช็คพลังงานเพื่อนๆก่อนละกันนะคะ ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆตอนนี้ในปัจจุบันของตัวเพื่อนๆเองเป็นยังไง นะ ปัจจุบันเพื่อนๆเป็นยังไงคะ สุขสบายดีไหม สุขสบายดีหรือเปล่า การงานการเงินเป็นยังไงบ้าง โอเค สำหรับเพื่อนๆตอนนี้ โอ้โห เป็นคนเก่ง เป็นคน เอ่อ มี passion ตั้งใจทำการทำงานนะ ว่างๆก็ออกไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนด้วยหรือเปล่าช่วงนี้เหงาๆก็ไปหาเพื่อนดีกว่า ไปลันลาดีกว่า ไปเอ่อช้อปปิ้งไปใช้เงินดีกว่า แต่ <laughs> คิดถึง เป็นห่วง ใครบางคน ที่เพื่อนๆมาถามถึงนั่นแหละ เป็นห่วงเขา คิดถึงเขา อยากพูดคุยอยากติดต่อกับเขา คนคนนั้นของเพื่อนๆคือเป็นคนทางไกลไหม ไม่ได้อยู่ใกล้กัน อยู่ห่างกันกันใช่ไหมคะ สำหรับบางคนมี เอ่ออาจจะบล็อกกัน อาจจะไม่พูดคุยกันเลยด้วยซ้ำ นะ เป็นห่วงใครบางคนที่นิ่งๆเงียบๆนั่นแหละ อืม แต่เพื่อนๆเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่เก่ง โอ้ King of Swords The Queen of Wands เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ ใช้ชีวิตเป็น สวยหล่อดูแพงกันเลยทีเดียว การเงินการงานตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ การเงินตอนนี้เพื่อนๆกำลังมีโชคเกี่ยวกับการเงินและก็การงานนะ เขาปุณมองว่าเพื่อนๆตอนนี้ บางคนน่ะไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียว ทำงานถึงสองอย่างนะคะ เก่งมากๆเลย เป็นคนเก่งคนนึง เป็นคนฉลาดคนนึง เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงาน มีไฟในการทำอะไรอยู่ตลอดเวลา <laughs> โอเค ถ้าเพื่อนๆประมาณนี้ก็ไปกันต่อ เดี๋ยวขอมาเช็คพลังงานของ คนคนนั้นของเพื่อนๆหน่อย ตอนนี้คนคนนั้นของเพื่อนๆเป็นยังไง คนคนนั้นของเพื่อนๆตอนนี้ ข้าวปุ้นเนี่ยไม่ไม่เคยกรีดไพ่เลยนะ ไม่กรีดเดียว <laughs> เดี๋ยวไพ่มันแตกมันหลุดมือ โอเค คนคนนั้นของเพื่อนๆตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คนที่เพื่อนๆอ่ะมาถามถึงอ่ะ อืม ที่อยากรู้เนี่ย ที่เขานิ่งๆเงียบๆไปเนี่ย นิ่งเงียบเพราะอะไร โอ้โห อืม คนคนนั้นของเพื่อนๆเขา นิ่งจริงเงียบจริง ยอม ยอม <laughs> นี่ไหว้เลยนะ นี่ยกมือไหว้เลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังใช้ความคิดหลายๆอย่างในตัวของเขาเอง เขากำลังมีปัญหากับตัวเองอยู่ เขามีปัญหากับความคิดของตัวเองนะ ที่ยังหาทางออกอะไรไม่ได้เลยนะคะ เขาทุกข์เขาเศร้าเสียใจกับความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันผ่านมาที่มันพัง มีใครหลายคนที่อาจจะเดินเข้ามาในชีวิตของเขา เขา เป็นคนที่ดูดีดูมีเสน่ห์ คนเข้าหาเขาเยอะนะ คนเข้าหาเขาเยอะคนคนนี้ ในอดีตเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่แบบ อืม คุยกับคนไปทั่ว นะ ในอดีตของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ เคยมีความสัมพันธ์มากมายหลายๆคน หรือมีคนเข้ามาเข้าหาเขาเยอะ เพราะว่าเขาเป็นคน เอ่อ มีเสน่ห์ มีฐานะ มี มีอะไรหลายๆอย่างที่ถูก เป็นที่หมายปองของท้องตลาดประมาณนั้น อันนี้เขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบนั้น หลงตัวเองไหมวะ <laughs> เป็นที่หมายปองของท้องตลาดอะไรอย่างนี้ อืม ก็ เพราะเขาน่าจะเป็นคนมี มีฐานะ มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต มีฐานะ อืม ประมาณนั้นนะคะ มีการงานที่ดี แต่ว่าไม่มีความสุข เป็นคนที่ ไม่มีความสุขในเวลานี้ แต่เขาก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองในเวลาเนี้ยก็รู้สึกอยากจะชัดเจน อยากจะมั่นคง อยากจะเอ่อมอบความยุติธรรม หยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้ใครบางคนเช่นเดียวกัน เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารอยู่นะ กับคนทางไกล ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ที่ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้พบปะสังสรรค์กันนานแล้ว อาจจะเป็นตัวเพื่อนๆเองนั่นแหละ ที่เขารู้สึกว่าตอนนี้อยู่ไกลกันมากเลย ที่นิ่งๆเงียบๆใส่กัน ที่เป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่มันล้มลงไปนะคะ เขาอยากจะ หยิบถ้วยกลับขึ้นมาตั้งอยู่นะ เขายังมองมองถ้วยที่มัน เขายังมองถ้วย ที่มันไม่มีน้ำอ่ะ เขาสนใจถ้วยที่มันไม่มีน้ำมากกว่า เขาไม่ได้สนใจถ้วยที่มีน้ำเลยอ่ะ สายตาของเขาอ่ะเขาไม่ได้สนใจ เอ่อสิ่งอื่นที่คนอื่นหยิบยื่นให้เขาแต่เขากลับมองถ้วยที่มันไม่มีน้ำออกมานั่นก็คือเป็นความรักครั้งเก่าความรู้สึกเก่าๆของเขานั่นเองนะคะโอเคถ้าพลังงานประมาณนี้สำหรับเขาประมาณนี้ เดี๋ยวไปกันต่อ ไปกันต่อว่าเขาอะ คิดอะไรที่เขาเงียบๆอะเขาอยากพูดอะไรกับเพื่อนๆเขามีความลับอะไรอยู่ในใจที่ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้บอกเราบอกเราไม่หมดหรือพูดไม่หมดเราไม่รู้ อะไรเกี่ยวกับเขาเลย มา มันรู้อะไรเกี่ยวกับเขากันมันรู้ไปด้วยกันอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย อืม อยากรู้เรื่องเขาอ่ะแม่มดชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นอ่ะ <laughs> โอเค จะดูแค่ นิดเดียวพอ ครึ่งของครึ่งสำรับพอ สับอีกนิดนึง เขามีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นแล้วก็บุคคลคนนั้นที่เพื่อนๆมาถามถึงขอรับรู้หน่อยตอนนี้มีปัญหาอะไรทำไมถึงนิ่งเงียบหายไปไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวอะไรกันเลยกับเพื่อนๆของแม่มดข้าวปุ้น เท่านี้ เหมือนเห็นไพ่ใบสุดท้าย <laughs> โอเคเริ่มมาเลย <coughs> สาธุสาธุสาธุ โอ้ แปดดาบ ตอนนี้เขาเหมือนถูกขัง ขังอยู่ในปัญหาดาบไม่ได้เสียบตัวเขาเลยนะ ดาบมันไม่ได้เสียบเขาแต่ปัญหามันลายล้อมเขาอยู่ เขาอยากจะปิดหูปิดตาตอนนี้เขาไม่อยากรับรู้โลกภายนอกไม่อยากรู้อะไรแล้วแทบจะไม่ไม่อยากจะทำอะไรเลย เนี่ยอยากอยู่เฉยๆนิ่งๆให้ดาบมันล้อมรอบอยู่แล้วเดี๋ยวดาบมันก็ค่อยๆคลายออกไปเองตอนนี้เขาเหมือนอยากทำสมาธิอยากอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด อืม นะเขาปุ่นมองประมาณนั้นนะคะ Queen of Swords เขายังมี passion ของความที่แบบว่าไม่ยอมแพ้ แม้จะเจอปัญหาเยอะแค่ไหนเจอดาบเสียบเยอะแค่ไหนดาบ มันไม่ได้เสียบเขาแต่มันล้อมเขาอยู่แต่เขาก็พยายามดึงออกทีละอันทีละอันเพื่อแก้ไขปัญหาตอนนี้หยุด ปัญหามันมืดมันเหมือนเขากำลังเจอ ศึกจากด้านมืดปะเออ ศึกจากด้านมืดจาก ศาสตร์แบบว่าที่เขา โอ้ทำไมปุ้นบอกว่าไพ่ใบนี้มันดูน่ากลัว Devil อันเนี้ย มันไม่ใช่ passion ของความลุ่มหลงหรือความรักแต่มันเป็น passion ของ สายเวท อารมณ์เหมือนนี่ไง มัน มันไม่ได้ขังกันอะ เนี่ยมันไม่ใช่โซ่พันธนาการที่มันขัง แต่มันเป็นการที่เขา เหมือนกำลังถูก ลงโทษจากสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดในอดีต คุณมองว่าตอนนี้เขากำลังถูก ลงโทษหรือถูกบีบบังคับอะไรหลายๆอย่างจากคนรอบด้านที่ เอ่อน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาในเวลานี้นะเขาเจอเจ้ากรรมนายเวรกำลังทวงคืนเขาอยู่ แต่เขาเนี่ย ก็ยังไม่ยอมแพ้นะเขาจะต่อสู้กับเจ้ากรรมนายเวรของเขาทีละตัวทีละตัว เขาแบบพร้อมจัดการมากนะเขาจะเอาไม้ไปเคาะกะโหลกเจ้ากรรมนายเวรของเขาทีละตัวนะเนี่ย เพราะเขามีความรู้สึกคิดถึงใครบางคน ใครบางคนที่ดูสวยดูหล่อดูดีในสายตาเขาเขาต้องฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหา เยอะมากๆเพื่อ จะได้อยู่ข้างๆกับคนคนนี้นี่ไง คนคนนี้ คือคุณ เนี่ยเขา <laughs> เขาคือกระต่ายน้อยเออเขาคือกระต่ายน้อยเขาอยากจะอยู่ข้างๆคุณ นะคะเขาอยากให้คุณมอบโอกาสและมอบเหรียญนี้ให้เขาที่เขานิ่งๆเงียบๆเนี่ยไม่ได้อยากจะนิ่งไม่ได้อยากจะเงียบแต่ขอเคลียร์ดาบก่อนดาบมันเยอะเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้เยอะมากนะ เป็นกำลังใจให้คนคนนี้เขาด้วยแล้วกันต่อไปจะพูด จะเข้าอิริยาบถคำพูดของเขาเลยแล้วกันนะคะ ไพ่มันมาเป็นตัวคุณแล้วไหนดูสิ ความในใจเนี่ยอยากจะพูดอะไรพูดออกมา คุณจะแทนตัวเองเป็นเขานะโอเคไหมเพื่อนๆก็ฟังว่าเขาอ่ะจะจะพูดอะไรกับคุณ ฉัน ตอนเนี้ยเข้าสมาธิแล้ว อยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆไม่อยากกระดุกกระดิกไปไหนด้วยซ้ำ มันเครียดมากมันมีแต่ปัญหา ดาบมันอยู่ ข้างหลังเต็มไปหมดเลยมีแต่คนพร้อมที่จะแทงพร้อมที่จะฟัน แต่ว่าฉันจะใช้สมาธิใช้ความนิ่งสยบทุกๆอย่าง คุณไม่ต้องเป็นห่วง คุณอะยังเป็นเหมือน ผลผลิตเป็นเหมือนสิ่งมีค่า ที่ฉันเนี่ยยังหวงแหนอยู่นะยังเฝ้ามองอยู่นะยังแอบมองยังสนใจเหมือนเดิมนั่นแหละยังไม่ได้เปลี่ยนไป นี่ไงมอง มองด้วยความห่วงใยด้วยมองด้วยความรักใคร่มีแต่ความหวังดีปรารถนาดี ไม่หยิบให้ช้ำเลย แม้แต่อันเดียว ไม่หยิบเหรียญเลยนะมองมองเหรียญอย่างเดียวเลย เขามองคุณว่าคุณเป็นสิ่งที่น่าทนุถนอมและน่าหวงแหน จะขอสู้กับอุปสรรคตอนเนี้ย ที่มันหนักหนาเนี่ย ขอสู้ก่อนแป๊บหนึ่ง นะ ถ้าผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้อะเราอะจะได้เจอกันแน่นอน เขาควบม้าเลยนะอ๋อแม่มดเหน็บกิน เหน็บกินเพื่อนๆ <laughs> อืม ที่นิ่งๆเงียบๆเนี่ยกำลังศึกษาอยู่นะ ศึกษาหลายๆศาสตร์ ศึกษาหลายๆอย่าง ศึกษาอะไรที่ยังไม่เข้าใจ เพราะว่ายังต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายเกี่ยวกับ ตัวคุณ ธรรมชาติ และก็โลกใบนี้ อยากรู้อะไรอีกเยอะๆ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป ขอนิ่ง ขอเงียบ เพื่อเรียนรู้ก่อน ความรักมีให้นะ คุณน่ะ คือคนรัก เป็นคนรัก เป็นความรัก เป็นคู่รักในอดีตชาติด้วยซ้ำ เห็นไหม อดีตของเราอะ ในชาติที่แล้วอะเราเคย ดื่มน้ำสาบานกันมา ฉันรู้แล้ว ฉันจำได้แล้ว ที่นิ่งๆเงียบๆ เพื่อไปหาข้อมูล ว่าเราอะ เป็นคู่รักกันในอดีตชาติจริงๆใช่หรือไม่ ทำไมมันถึงเอาคุณออกไปจากความรู้สึกไม่ได้ เขาคิดว่าคุณเป็นคู่รักในอดีตชาติของเขา ปัญหาและอุปสรรคอะ มันมีไว้ให้ฝ่าฟัน รู้ ทำไมจะไม่รู้ แต่ตอนเนี้ย ขอยืนมองปัญหาก่อน ขอยืนมองปัญหาให้มันเข้าใจก่อน ยังกอดอยู่นะ กอดไปทุกที่แหละ ยังกอดเธออะ ไปทุกๆที่ ไม่ว่าจะทำงาน ไม่ว่าจะก่อนนอน กินข้าวเสร็จหรือทำอะไรก็ตาม ที่มีเวลาว่าง ยังคิดถึง ยังห่วงแหนตลอดเวลา และงานที่ทำ ก็หนักด้วย ไม่ใช่น้อยๆเลย ที่ต้องเงียบอะเพราะงานมันเยอะ แต่เธอก็ยังอยู่ทุกๆที่ ที่เราไป อีกไม่นาน อีกไม่นานเกินรอ จะมีการเริ่มต้นใหม่ของเราสองคน อย่างร้อนแรงและลุกโชน <laughs> เธอจะโดนจัดหนักจัดเต็มจากเราแน่ๆแหละ เธอดูเลย การเริ่มต้นใหม่ของเราอ่ะ มันร้อนแรงขนาดไหน เรารับรู้นะ เรารับรู้ว่าเธออ่ะอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธอช่วยเหลือเรา โดยที่เธออ่ะ เหมือนไม่ได้ทำอะไร แต่เราก็รู้ว่าเธอทำ เธอแอบทำ เธอแอบช่วยเหลือเรา เธอแอบขอพรให้เรา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเรา เธอเป็นคนดีมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างกายเธอเสมอ แล้วที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างกายเรา เพราะว่าเธอส่งมาใช่ไหม ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาก็ตาม เราไม่เคยสนใจใครเลย เพราะว่าเรายังกอดเธอไว้อะ เรา เรากอดเธอแค่คนเดียวอะ คนอื่นอะเราแทบจะไม่มองเลยด้วยซ้ำ เพราะเราอะ ต่อให้เธอไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้า แต่เราอะมองเธอด้วยหัวใจ ลึกซึ้งนะ อุ้ย เพราะเธอคือคนในครอบครัวในอนาคตของเรา เธอคือคนในฝัน ในอุดมคติ ในความคิดในจินตนาการ ว่าเธอต้องมาเป็นคนคนนั้นที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต มีครอบครัวด้วยกัน แต่งงานด้วยกัน มีลูกที่น่ารักด้วยกัน แม้เธอมีลูกแล้วอ่ะ เราก็จะช่วยเธอเลี้ยงลูก <laughs> และถ้าเขาอ่ะ ตัวเราอ่ะ ถ้าตัวเรามีลูกติดอ่ะ เราก็เชื่อว่าเธอจะเป็นแม่เป็นพ่อที่ดีของลูกของเรา นะ ที่รัก เฮ้ย ตอนเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังทำงานในความสัมพันธ์นี้อยู่ เราเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเชื่อในคุณงามความดี เราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง เบื้องบนมีอยู่จริง เพราะเธอทำให้เราเห็น ว่าความดีของเธออ่ะ มันกำลังอุ้มเราอยู่ ความเจ็บปวดนะเหรอ มันสิบดาบนะเหรอ แต่สิบดาบนี้มันไม่ได้แทงเราอยู่นะ ดาบมันไม่เคยแทงเราเว้ย แต่เราต่างหากล่ะ ที่คิดวนลูปอยู่ในความคิดที่ไม่ยอมเอาออกไปสักทีอะ เราขอโทษนะ ที่เราอาจจะเคยทำให้เธอเจ็บ เราอาจจะเคยเอาดาบไปแทงเธอด้วยซ้ำ แต่ตอนเนี้ย เราก็กำลังเจ็บปวดเช่นเดียวกัน เรายังหาทางออกไม่ได้ แต่ยังไงอะ มันจะต้องจบ มันจะต้องมีจุดจบของความรู้สึกแย่ๆนี้แน่นอน ไม่ว่าเราจะเคยทำให้เธอเจ็บ หรือเธอคิดว่ามันคือรักสามเศร้า เรามีอีกคนหนึ่งในชีวิตของเราอะ เราอยากให้เธอรู้นะไว้นะ ว่าตอนเนี้ยรักสามเศร้าหรืออีกคนหนึ่งของเราอะ มันจบแล้ว มันกำลังจะจบ เพราะว่าเราอะเลือกเธอ อุ๊ย มันจะมีการแบบเนี้ยที่รัก มันจะมีการที่เราอะได้มาเฉลิมฉลองด้วยกัน ได้มานั่งสบตากัน ได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน รักสามเศร้าเราสามคนจะต้องไม่เกิดขึ้น จะต้องไม่มี มันจะมีแค่เราสองคน แต่ตอนนี้รอหน่อยนะ เรากำลังเตรียมการทุกอย่าง เรามองเธออยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มอง เราสนใจเธอเหมือนเดิมมาแหละ เราแอบส่องเธอในโลกโซเชียลด้วย ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามอะเราส่องเธอตลอดอะแต่จะพยายามส่องไม่ให้เธอรู้ว่าเราส่องด้วย เรา ไม่อยากให้เธอรู้อะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าก็อดสนใจเธอไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้เธอรู้อะไรไปมากกว่านี้ ความยุติธรรมที่เธอต้องการน่ะหรอ เรามีให้นะ เรามีให้ แล้วก็มีให้เธอแค่เพียงคนเดียวในตอนนี้ เราปิดตาไม่รับอะไรจากใครเลย เราปิดใจไม่รับอะไรจากใครเลย เราแบมืออ้าแขนเพื่อจะรับแค่เพียงอ้อมกอดของเธอ แล้วเราก็อยากกอดเธอมากในเวลาเนี้ย รอหน่อยนะ ความยุติธรรมจากเราอะ เราจะไปหยิบยื่นให้เธอแน่นอน ความเจ็บปวดเสียใจที่มันผ่านมา มันจะได้สิ้นสุดลงสักที เราเนี่ยไม่ได้สนหรอกถ้วยที่มันล้มไปสามถ้วยอะ เราสนแต่ถ้วยที่มันตั้งอยู่สองใบที่มันเป็นคู่กันอะวันที่เราจะได้มาชนแก้วกัน เพราะเรากับเธออะคือคนที่เกิดมาคู่กัน เห็นแสงสว่างข้างบนไหม แสงสว่างข้างบนอะ มันคืออนาคตของเรา อุ้ย อุ้ยถ้วยออกมา นี่ไงความรัก นี่คือความรักของเรา เราไม่ได้สนใจ อะไรที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว เราจะเริ่มต้นใหม่กับเธอ เราจะเริ่มต้นใหม่กับเธอ อย่างมีความสุข อย่างมีความหวัง อย่างมีอนาคต อนาคตของเรา มันจะสวยงามแบบนี้ มันจะอุดมสมบูรณ์ เห็นความอุดมสมบูรณ์ไหม มีปลาเล็กปลาน้อยอยู่ในน้ำ มีความมั่นคงอยู่ในนั้นอะ ถ้วยที่มันจะไม่ล้มอีกเลยอะ ไม่ว่ามันจะเจออะไรก็ตามอะ มันจะตั้งอยู่แบบเนี้ย มันจะไม่ล้ม มันจะมั่นคง จริงใจ ซื่อสัตย์ กับเธอแค่เพียงคนเดียว เพราะเธอคือคนเก่ง เฮ้ย เธอคือคนดี เธอคนสวย คนหล่อ คนที่เพียบพร้อม เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นพ่อบ้านพ่อเรือน เธอเป็นแม่ของลูกของเรา เธอคือพ่อของลูกของเรา เธอคือทุกสิ่ง เธอคือทุกอย่าง เธอคือคนที่สง่างาม เธอคือคนที่จิตใจดี ที่สุด ที่เราไม่รู้ว่าจะไปหาได้จากที่ไหนอีกอะ คนดีๆอย่างเธอ เธอคือคนที่วิเศษมากๆ คนที่ทรงคุณค่าต่อจิตใจของเรามากๆ ถ้วยที่เธอถืออะ ความรู้สึกที่เธอมีอะ เราขอนะ ให้เราแค่เพียงคนเดียวนะ เก็บไว้นะ เก็บไว้ให้เราคนเดียวนะ เพื่อจะได้มาชน ชนถ้วยกันเป้งเป้งเป้งอย่างนี้ไง ชนถ้วยกันนะ เพื่อนๆนะ ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย ดูสิ เราอะ ตั้งใจ มุ่งมั่น แน่วแน่ และจะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรค เพื่อพิชิตใจเธอ เพื่อพิชิตใจเธอให้ได้ ไม่ว่าอีโก้ที่เรามีหรือกำแพงที่เราสร้างอะ เราอะจะทุบมันให้หมด เราจะไม่สนใจอะไรแล้ว ถ้าไม่มีเธออะ เราอยู่ไม่ได้ อุ๊ย รักนะ จุ๊บจุ๊บ เขาพูดว่างั้น เขาบอกว่าเขารักคุณ นี่ นี่ไง จะได้มาเฉลิมฉลอง คนหนึ่งก็ถือถ้วยนะ คนหนึ่งก็มีดาบนะ ก็จะได้เสียบกันนะวันนั้นอะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ละกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะ ที่เขาไม่ได้เล่าไม่ได้บอกอะไร อ่ะ เขามาเช็ค energy ความสัมพันธ์ของคุณสองคนในอนาคตนะคะ คุณสองคนในอนาคตจะเป็นยังไง ขอเป็นในอนาคตอันใกล้นี้เลย อันใกล้เนี้ยที่จะถึงเนี่ย ถ้าได้เจอกันเนี่ย ถ้าได้พบกันได้พูดคุยกันเนี่ย ในอนาคตเนี่ย ตอนเนี้ย เฮ้ย มันจะเป็นยังไง มันจะสดใสสวยงามไหม เขารักคุณน่ะ เฮ้ย เขารักคุณนะ และความรักของพวกคุณสองคนจะเป็นยังไงคะ เฮ้ย เขาคุณตื่นเต้นแล้วมือไม้สั่น เฮ้ย <laughs> เห็นคนรักกันและมีความสุขค่ะ เห็นเพื่อนๆมีความสุข ขอบคุณก็มีความสุขนะ ขอ energy ห้าใบ เพื่อนๆ และก็เขา และก็อนาคตของคุณสองคน โอ้ โอ้ย เอ้ย อะไรล่ะคะปุ้น <laughs> อุ้ย คุณไพ่สวยมาก หนึ่งดาบ Wheel of Fortune กงล้อแห่งกาลเวลา ควีนเหรียญ อัศวิน ถือถ้วย สิบไม้ พลังงานคือดีมากๆ เขาจะเดินทางมาหยิบยื่นความสัมพันธ์นี้ให้คุณนะ เขาตั้งใจแล้ว เขามุ่งมั่นแล้ว เขามี passion กับคุณมากๆ เขากอดคุณไปทุกๆที่จริงๆ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ คุณคือที่หนึ่งอะ สิบคือเต็มแล้วอะ มันไม่มีใครอีกแล้วอะ ในความรู้สึกของเขาในเวลาเนี้ย เขาก็รอเวลาเช่นเดียวกัน เหมือนที่คุณรอเวลา เมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคน จะได้เริ่มต้นใหม่ นี่ไง การเริ่มต้นใหม่ของพวกคุณกำลังจะมาถึงแล้ว นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของพวกคุณสองคนกำลังจะมาถึงแล้ว รอหน่อยนะ รอหน่อยนะที่รัก รอหน่อยนะ คนดี ฉันกำลังจะไปหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเธอ แล้วเธอ ก็อย่าเอาความรู้สึกของเธออะไปให้ใครนะ เธอก็กอดมันไว้ให้ฉัน ฉันก็จะไปหยิบความรู้สึกเนี้ยให้เธอ แลกเปลี่ยนความรู้สึกของกันและกันนะ ไอ้ ฉันส่งกำลังใจดีๆอะมาอยู่ข้างเธอเสมอ นี่ไง ตัวฉันเอง กระต่ายน้อย คือฉัน เฮ้ย เขาว่างั้น เฮ้ย อย่าลืมให้อาหารกระต่ายด้วยนะคะ โอเค ประมาณนั้นแหละ ในอนาคต ที่จะถึงนี้นะคะ ให้เวลาที่เหมาะสมมันมาถึง คุณสองคนก็จะได้ครองรักกัน ก็จะได้นั่งสบตากัน จะได้พูดคุยกันแน่นอน เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ของพวกคุณสองคน กำลังถึงจุดสิ้นสุดแล้ว การเริ่มต้นใหม่ การรอไม่ใช่การเริ่มต้นการรอคอยของพวกคุณจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เพื่อจะได้เริ่มต้นใหม่ นี่ไง หนึ่งดาบ ชัยชนะของคุณสองคน ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะ ฝ่าฟันความรู้สึกที่แย่ๆ ถ้ารอตอนเนี้ย ก็อย่าใช้ความทุกข์ในการรอ จงสร้างความสุขขึ้นมาในหัวใจ สร้างกฎแรงดึงดูดด้วยความสุขนะคะ คุณต้องมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองก่อนนะ เพื่อให้ความสุขเนี้ยมันเร่งให้เวลา มันเร็วขึ้น ถ้าเราทุกข์อ่ะ จักรวาลจะยังไม่ให้เราอ่ะเข้ามาใกล้กัน มันจะยังให้เราออกห่างจากกันก่อน คุณต้องมีความสุขก่อน เอากฎของแรงดึงดูดจากความสุขที่เรามีอ่ะ ดึงให้เขาอ่ะเข้ามาหาเรานะคะ นะ ความรักดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ขอให้สุขสมหวังทุกๆประการที่คุณปรารถนาและกันนะคะ สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย แม่มดข้าวปุ้นคงต้องลาไปแล้ว นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ